สวัสดีครับ บ้านที่ดินคอนโดสวยๆราคาถูก ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้เรามีบ้านซอยทองหล่อมาแนะนำให้หลังหนึ่งนะครับ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ 307 ตารางวานะครับ จะขายอยู่ที่ตารางวาละ 1.2 ล้านบาทนะครับ บ้านทำเลดีๆ ที่ดินขนาดนี้ในซอยทองหล่อหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ บรรยากาศภายในบ้านนะครับ ภายในจะมีสวนร่มรื่น มีต้นไม้ปลูกไว้ มีสนามหญ้า ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างจำนวน 307 ตารางวา พร้อมสิ่งปลูกสร้างแปลงนี้สามารถนำมารีโนเวทเพื่อทำเป็นบ้านหรือออฟฟิศได้นะครับ ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ 098-145-6626 064-964-5411 ID Line RCDI 888